สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 66 นี้ราหูจะย้ายออกจากภพมรณะ จรเข้ามาเล็งกับลัคนาแล้วนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทย ราหูเล็งลัคนาเนี่ยเข้าเกณฑ์พินทุบาท เป็นเกณฑ์ของอุปสรรคปัญหาในการดำรงชีวิต เรียกง่ายๆว่าดวงแตกนะคะ โดยปกติแล้วก็จะมีดาวใหญ่ดวงอื่นที่คอยส่งผลดีมาคอยถ่วงดุล สถานการณ์มันก็จะโอเคนะคะ แต่บังเอิญว่าราหูย้ายรอบนี้ ดาวพฤหัสไปจรอยู่ในภพมรณะจนถึงเดือนเมษายนปี 67 ส่วนดาวเสาร์ดาวคู่มิตรก็ไปลอยอยู่ในภพอริเรือนของราหูนะคะ ทำให้ครึ่งปีต่อจากนี้สำหรับคนลัคนาราศีกันย์แล้วก็อาจจะหนักอยู่สักหน่อยนะคะ หลังจากเดือนเมษายนปี 67 ไปแล้ว ดาวพฤหัสจรเข้าภพสุภะ สถานการณ์ต่างๆมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ช่วงสิ้นปีนี้ก็จะมีจุดพลิก มีจุดให้กลับร้ายกลายเป็นดีอยู่นะคะ ช่วงพฤศจิกาถึงธันวาปี 66 ดาวเกตจรเข้าภพสุภะร่วมกับดาวมฤตยู ถ้าคุณรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดี มันก็จะส่งผลดีเข้ามานะคะ ก็จะมีจุดพลิก มีจุดเปลี่ยนที่ดีเข้ามา ราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปถึงไหนก็ต้องเอาความเปลี่ยนแปลงไปด้วย รอบนี้ราหูจรมาเล็งลัคนา ก็ทำให้คนลัคนาราศีกันย์ มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามา จะมีสถานการณ์ภายนอกเข้ามาบีบให้คุณจะต้องตัดสินใจ บีบให้คุณต้องเปลี่ยนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือที่อยู่อาศัย หรือบางท่านก็อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งสองอย่างเลยก็ได้ บางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ ย้ายบริษัท เปลี่ยนที่ทำงาน อาจจะเกิดจากการที่บริษัทมีการปรับโครงสร้างแล้วกระทบถึงหน้าที่การงานของคุณก็เป็นไปได้ บางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ จะต้องจากบ้านจากถิ่นฐานที่อยู่เดิม บางท่านก็อาจจะย้ายทั้งบ้านย้ายทั้งงานพร้อมกันเลยก็ได้ เพียงแต่รอบนี้การย้ายถิ่นฐานที่อยู่ ย้ายไปต่างที่ต่างถิ่นจะดีกว่าอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะว่ารอบนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุไปได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพมรณะ ภพมรณะนี่ถ้าอยู่ที่เดิมจะมีอุปสรรคปัญหานะคะ แต่ถ้าได้ไปต่างที่ต่างถิ่นก็จะมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้น จะทำให้เหนื่อยน้อยลงด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกเรื่องนะคะที่จะต้องใส่ใจก็คือเรื่องของคน ปลายปี 66 ถึงต้นปี 67 ดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุจรอยู่ในภพมรณะ และดาวเสาร์ดาวคู่มิตรของราหู เจ้าเรือนปุตตะ จรอยู่ในภพอริ ทำให้ช่วง 6 เดือนต่อจากนี้ ถ้าจะให้นิยามก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่บริวารเป็นพิษ มิตรพาจนนะคะ หลังจากเดือนตุลาคมปี 66 ไปแล้วก็ขอให้ระวังอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่าย ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ อาจจะเป็นหวังดีประสงค์ร้าย หรือหวังดีผิดที่ผิดทาง ผิดเรื่อง ผิดกาลเทศะ ก็ทำให้เสียเรื่องได้เหมือนกัน แล้วก็ขอให้ดูแลลูกหลาน ลูกน้องบริวารใกล้ชิดสักหน่อยนะคะ ระวังจะมีความดื้อดึงไม่เชื่อฟัง สร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับคุณได้ นอกจากนี้ก็ขอให้ดูแลบริหารการเงิน วางแผนการเงินให้ดีด้วย ราหูเวลามาเล็งลัคนา ก็มักจะมีผลในเรื่องของการเงินนะคะ จะทำให้รายจ่ายเยอะขึ้น ก็ขอให้ดูแลการเงินกันให้ดีด้วย หลังเดือนตุลาคมปี 66 ไปแล้ว จนถึงเมษายนปี 67 เป็นบททดสอบที่ฟ้าประทานมาให้นะคะ สุภาษิตจีนเนี่ยกล่าวไว้ว่ายอดคนต้องผ่านการเคี่ยวกราม ถึงเลือด ถึงเนื้อ ถึงกระดูก ถึงจะเป็นยอดคนได้ ดังนั้นช่วงนี้ก็ขอให้มีสติ ใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งนะคะ ใช้ปัญญาเอาชนะปัญหาและอุปสรรค แล้วฟ้าหลังฝนก็จะสดใสเองค่ะ ราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความรุ่มหลงด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนอริ จรมะเร็งลัคนาแบบนี้ ก็มี2เรื่องหลักที่จะต้องระวัง ก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นเรื่องของอบายมุข เรื่องของการงานและการใช้ชีวิต จะทำอะไรก็ขอให้อยู่ในทำนองคลองธรรมนะคะ หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมา สถานที่โคจร หลีกเลี่ยงเรื่องที่มันสุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายหรือศีลธรรม แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของธุรกิจสีเทาเอาไว้นะคะ จะทำให้มีความยุ่งยากวุ่นวาย เป็นเรื่องเป็นความเป็นคดีตามมาได้ แล้วก็ขอให้ระวังอาจจะถูกหลอกถูกโกง ถูกฉ้อโกง ระวังพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาไว้บ้าง ส่วนในเรื่องของความรักก็ขอให้ระวังจะมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเข้ามาได้นะคะ คนไม่โสดระวังเรื่องของมือที่3เอาไว้บ้าง ส่วนคนโสดถ้าพักเรื่องของความรักไว้ก่อนได้ ชีวิตก็จะเรียบง่ายมากขึ้นนะคะ และถ้าจะให้ดีก็ขอให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ รักษาศีลห้า หมั่นสวดมนต์ไหว้พระกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ตามแต่ศาสนาของแต่ละท่านเลยนะคะ รักษาตัวรักษาใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส ชีวิตและการงานก็จะง่ายขึ้น ราบรื่นมากขึ้น ผ่านบททดสอบไปแล้ว อนาคตจะสดใส การงานการเงินก็จะก้าวหน้านะคะ ช่วงโค้งสุดท้ายของปีก็ขอให้คนลัคนาราศีกันย์ มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ